ถ้ามีขยะ เป็นต้นนะครับไม่มีการจัดการเรื่องขยะก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคมากมายนะครับโรคพอเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นที่ระบาด ระบาดนะครับระบาดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะ ป้องกันโรคให้ได้อย่างยั่งยืนถาวรต่อไปเราจะต้องมีการจัดการเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ นะครับเราชุมชนบ้านระเบิกขามโดยคณะผู้นำได้ไปศึกษาดูงานนะครับยังสถานที่ปรึกษากันแล้วว่าเกิดเราจะทำในเรื่องของความสะอาดเนี่ยเราต้องไปดูหมู่บ้านที่เขาทำก่อนนะเราจะได้มีความรู้ก็เลยพากันไปดูงานนะครับที่หมู่บ้านสำราญนะครับเราก็ไปดูในเรื่องของการชุมชนบ้านสะอาดเขาดำเนินโครงการยังไงนะครับแล้วก็เอาความรู้ต่างๆประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนำมาใช้ในหมู่บ้านของเรานะครับอีกที่หนึ่งที่เราไปดูก็คือเรื่องของการกำจัดขยะอินทรีย์นะครับพอไปดูเนี่ย กลับมาแล้วอันดับแรกเลยทางองค์การบริหารทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่านก็เมตตานะครับเมตตามาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของไข้เลือดออกนะครับอย่างจริงจังนะครับโดยคนในชุมชนก็เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นเรามีการฉีดฉีดพ่นยาฆ่ายุงลายนะครับเมื่อก่อนนะครับนะครับยอไซเบตกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับแต่ว่าเราสิ่งต่างๆที่เราทำมาเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมนะครับเราก็เลยมีการคิดขึ้นมาว่าถ้าจะให้โรคต่างๆหมดสิ้นไปเนี่ยต้องมีการบริหารจัดการขยะอย่างครบวงจรนะครับเลยมีการ ตั้งกฎกติกาขึ้นในหมู่บ้าน ว่าทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านปากดีมากนะครับวันวันตื่นเช้ามาเนี่ยประกาศบอกก่อนแล้วว่าขอให้ทุกคนร่วมกันทำความสะอาดก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับตื่นเช้ามาจับไม้กวาดก่อนนะครับถ้าใครไม่ทำก็โดนประกาศเสียงตามสายนั่นแหละด่าทิ้งแล้วปากปากจัดมากผู้ใหญ่คนนี้แต่ว่าผลที่ได้ก็คือ ชุมชนมีความสะอาดจริงๆนะครับ แล้วก็ เราสร้างวินัยนะครับสิ่งนี้คือการสร้างวินัยให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดแต่เพียงว่า กำจัดขยะอย่างเดียวแต่ไม่เคยคิดที่จะลดนะครับกำจัดขยะก็คือพอถ้ามีรถขยะมามีถังขยะมาแล้วพอเรามีขยะเราก็ทิ้งขยะใช่ไหมก็รอให้รถขยะเอาขนไปกำจัดอีกทีหนึ่งเราคิดเพียงแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ ต้นเหตุนะครับเพราะว่ารถขยะเอาขยะจากเราไปแล้วเขาไปทิ้งที่ไหนครับ ทิ้งที่บ่อขยะใช่ไหมบ่อขยะของของจังหวัดหรือของอำเภออะไรเงี้ยฮะ แล้วบ่อขยะมันเป็นยังไงมันก็เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น สุดท้ายขยะก็ล้นล้นโลกล้นประเทศล้นอำเภอนะครับไม่มีการจัดการขยะที่ถูกต้องฉะนั้นเราเปลี่ยนความคิดใหม่ในคนในชุมชนเนี่ยเราปรับทัศนคติใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่จากที่เรากำจัดคิดที่จะกำจัดก่อนและลดทีหลังเนี่ยเรามาลดก่อนแล้วค่อยมีการกำจัดทีหลังนะครับการลดก็คือลดใช้ขยะเวลามีถุงพลาสติกอย่างเงี้ย ลดก่อนทำยังไงถึงจะไม่ใช้ถุงพลาสติกอาจจะใช้ พวกปิ่นโตแทนไหมเวลาซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีขยะที่จะต้องนำมากำจัดในอันดับสุดท้ายนะครับนะที่นี่คือการแนวคิดของ Zero Waste ซึ่งเป็นของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งทางหมู่บ้านของเราได้ดำเนินการเกี่ยวกับธนาคารขยะและก็การจัดการต่างๆผลปรากฏว่าเราได้รับโล่รางวัล Zero Waste นะครับผ่านเข้ารอบ แปดสิบแปด ทีมจาก ทั้งหมดทั่วประเทศ สี่ร้อย หมู่บ้านนะครับเราเป็นหนึ่งใน แปดสิบแปด หมู่บ้านที่ได้รับโล่นะครับได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดด้วยนะครับไปรับโล่เมื่อวันที่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่ ที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีไปเปิดเป็นประธานนะครับ การจัดการเรื่องขยะเนี่ยเราใช้หลักการ สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ เนี่ยหลายท่านอาจจะเคยรู้จักบ้างนะครับ สาม อาร์ เนี่ยก็คือหลัก reuse reduce หรือและและ recycle นะครับ reuse คืออะไร นะครับวันนี้ขอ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 แชร์ประสบการณ์นะครับไม่ได้มาสอนท่านนะครับเพราะว่าท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเราแค่เออ เราเราแค่แนะนำในสิ่งที่เราทำนะครับ reduce คือลดลดลดทิ้งลดใช้นะครับลดทิ้งอย่างที่เมื่อก่อนที่เวลาเราซื้อ ซื้อของในร้านค้าเนี่ย จากที่เคยใส่หิ้วถุงพลาสติกมาเยอะๆเราก็ลดถุงพลาสติกบางชิ้นถือมาได้เราก็ถือมาไม่ต้องไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะครับหรืออย่างตอนนี้เรามีโครงการในชุมชนเวลามีจัดงานต่างๆเนี่ยเราไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วนะครับเวลากับข้าวกับข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเวลาคนมาช่วยงานเราไม่ใช้ถุงพลาสติกให้เขาหิ้วปิ่นหิ้วปิ่นโตหรือไม่เราก็มีสำรับไปส่งที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการลดการใช้ขยะนะครับ นะฮะ reuse ก็คือใช้สิ่งที่ใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำๆนะครับเช่นกระดาษนี่ก็มามาทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ดอกไม้จันทร์เป็นต้นนะครับนะครับหรือแม้แต่กระถางกระถางกระถางจากล้อรถยนต์เนี่ยล้อรถยนต์เก่าๆที่อยู่ตามบ้านถ้าเกิดว่ามันอยู่อย่างนั้นโดนน้ำขังเข้าไปเป็นไงครับ ใช่ยุงเข้าไปไข่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างดีนะครับแล้วก็ทิ้งอย่างไม่มีประโยชน์ในหมู่บ้านก็เลยเอาเอาถางกระถางเนี่ยมาทำเป็น กระถางต้นไม้ปลูกตรงขอบสระเมื่อกี้ท่านเข้ามาท่านคงจะเห็นนะครับซึ่งคนในชุมชนก็จะมีส่วนร่วม มาจับจองกระถางสองกระถางร่วมกันปลูกต้นไม้รูปผักพวกผักผลไม้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันกินนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันสุดท้ายคือรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลเราก็คือการคัดแยกขยะในครัวเรือนขยะ พวกเศษกระดาษแก้วขวดพลาสติกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะนำไปรีไซเคิลได้นะครับปัจจุบันเนี่ยหลังจากการดำเนินการต่างๆเราเลยมีการก่อตั้งธนาคารขยะขึ้นมาเพื่อการบริหารจัดการขยะอย่างครบวงจรนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด มาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็จะก่อตั้งธนาคารขยะให้นะครับ นี่คือธนาคารขยะธนาคารขยะสะสมบุญนะครับแปลกจากที่อื่นหน่อยตรงที่มีคำว่าสะสมบุญ สะสมบุญคือเราอยากให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมนะครับขยะที่เขามีอยู่ในบ้านหลังจากคัดแยกแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยขอให้เขามาบริจาคส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาเขาขายให้กับธนาคารขยะนะครับทุกๆวันพระจะเปิดทำการนะครับคน เฒ่าคนแก่หรือคนในชุมชนก็จะเอาขยะมาบริจาคอย่างน้อยคนละหนึ่งกิโลนะครับส่วนที่เหลือก็จะขายให้ธนาคารขยะซึ่งเราก็จะได้ได้ส่วนที่เขาบริจาคเนี่ยเป็นเงินทุนหมุนเวียนใช้ในกิจการของธนาคารขยะนะครับอย่าเพิ่งหลับไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งหลับขอให้ฟังนิดนึงนะครับซึ่งเรื่องราวค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ ครับแล้วก็เวลาเขาจะมา ฝากขยะหรือขายให้ขยะเนี่ยทุกคนจะต้องเปิดบัญชีก่อนนะครับเราสมิธจะมีสมุดบัญชีเปิดให้แล้วก็มีรายละเอียดข้างในนั้นว่าฝากวันที่เท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ขยะฝากเป็นประเภทขยะอะไรบ้างนะครับซึ่งวิธีการต่างๆเดี๋ยวเราหลังจากรับประทานอาหารเสร็จจะเชิญทุกท่านเข้าไปดูนะครับในสำนักงานธนาคารขยะนะครับ นะครับนอกจากนั้นอย่างที่ท่านผู้ว่าเอ้ยอย่างที่ท่านจะแต่งจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้ว่าแล้วอย่างท่านท่านผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้ว่าเรามีคณะกรรมการเยาวชนหรือที่เรียกกมน้อยกมน้อยเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็น นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในดีที่เก้าท่านบอกว่า ต้องให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการน้อยหรือกมน้อยด้วยเพื่อที่จะเป็นการสร้างระบบทายาทนะครับระบบทายาทสร้างความยั่งยืนให้กับคนในชุมชนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปลูกฝังเขาตั้งแต่เยาว์วัยโตขึ้นเราก็จะไม่มีบุคลากรในช่วยช่วยในการทำงานของชุมชนนะครับซึ่งกมน้อยเนี่ยเขาก็ทำงานคู่ขนานไปกับเรากับกมใหญ่นะครับ กิจกรรมต่างๆอย่างเช่นกมน้อยพิทักษ์สิ่งแวดล้อมทุกๆวันเสาร์ที่สองของเดือนเขาก็จะรวมตัวกันนะครับเก็บขยะปั่นจักรยานไปรอบหมู่บ้านเก็บขยะนะครับเก็บขยะได้เท่าไหร่ก็นำมาคัดแยกนะครับคัดแยกเสร็จขยะไหนที่ขายได้เขาก็จะนำเข้าสู่กองทุนพึ่งพาตนเองของเขาเองนะครับตอนนี้กมน้อยมีเงินของเขาเอง หลายหลายพันบาทเนาะแล้วตอนนี้ก็เขาคิดอยากจะทำอะไรเขาก็ทำได้ทันทีโดยใช้งบของเขาเองนะครับตอนนี้กำลังจะสนใจเรื่องการเพาะเห็ดฟางอยู่กำลังจะสร้างเรือนเพาะเห็ดอยู่ก็ใช้เงินของเขาเองเป็นกมน้อยและกมน้อยที่ได้จากการขายขยะนะครับ กมตอนนี้อีกอีกอันหนึ่งก็คือการปลูกต้นกล้วยเพื่อใช้แทนวัสดุ ที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมพวก ถุงพลาสติกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเรามีโครงการที่มา ต่อยอดนะครับโดยการปลูกต้นกล้วยรอบสระน้ำนะครับ นอกนั้นมันมีการปลูกป่าเป็นต้นนะครับนี่คือกิจกรรมของกมน้อยนะครับ อันนี้นอกเรื่องนะครับท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าให้ไปออก นิทรรศการไปจัดนิทรรศการกมน้อยก็ก็ไปด้วยนะครับเป็นการทำงานคู่ขนานไปกับกมใหญ่นะครับผู้ว่าคือท่านที่ใส่เสื้อสีขาวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับทุกครัวเรือนจะต้องมีการทำการแยกขยะนะครับขยะการคัดแยกขยะวิธีง่ายๆก็คือเราใช้ถุงปุ๋ยซึ่งเป็นถุงเอ่อเป็นของที่มีอยู่มากในแต่ละครัวเรือนบ้านใครก็ต้องใช้ปุ๋ยใช่ไหมครับ มีอยู่เยอะแยะเราใช้อันเนี้ยผูกเป็นสี่ห้าถุงแล้วก็คัดแยกขยะมีกี่ประเภทนะครับมีใครทราบบ้างครับ ขยะมีกี่ประเภทครับ